เทศบาลตำบลสันผักหวานได้เตรียมจัดมหกรรมกีฬาท้องถิ่นหางดงเกมส์ครั้งที่ 10 ค่ะ เพื่อเชื่อมความสามัคคีปรองดองให้ประชาชนทุกตำบลในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นายศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชนายอำเภอหางดงพร้อมด้วยนายณรงค์ปะมาละนายกเทศมนตรีตำบลผักหวานและผู้นำชุมชนร่วมแถลงเตรียมจัดมหกรรมกีฬาท้องถิ่นหางดงเกมส์ครั้งที่ 10 ระหว่างวันที่ 11 มกราคมจนถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองในหมู่ประชาชนทุกตำบลในอำเภอหางดงและต่อต้านยาเสพติดที่มีแนวโน้มการระบาดที่รุนแรงโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอหางดงมี 12 แห่ง จะจัดส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งเปตอง ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ และกีฬาพื้นบ้าน คาดว่าจะมีเหล่าบรรดากองเชียร์และทีมนักกีฬาเข้าร่วมไม่ต่ำกว่าหมื่นคน โอกาสนี้นายอำเภอหางดงและนายกเทศมนตรีตำบลสันผักหวานได้มอบรางวัลเงินสดให้กับหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลตลาดนักขยะที่หมู่บ้านสามารถจัดการขยะได้อย่างยั่งยืน ปริมาณขยะในหมู่บ้านลดลงคือหมู่ 2 หมู่ 4 หมู่ 6 และหมู่ 7 ของตำบลสันผักหวานที่มีทั้งหมด 7 หมู่บ้าน เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นได้นำไปใช้ค่ะ